เศรษฐีใหญ่เดินผ่านไซต์ก่อสร้างแต่ไม่เคยรู้เลยว่าเด็กชายที่แบกอิฐด้วยสองมือเล็กๆตรงหน้าคือสายเลือดแท้ๆของเขาเองความลับที่ซ่อนมานานกำลังจะถูกเปิดเผยเมื่อความจนความจริงและความรักต้องมาปะทะกันจนเกิดเรื่องราวที่เปลี่ยนชีวิตทุกคนตลอดกาล เช้าวันถัดมาต้นน้ำตื่นขึ้นก่อนฟ้าสางเสียงไก่ขันยังว่าอยู่ไกลๆเขาลุกขึ้นจากเสื่อเก่าๆที่ปูบนพื้นไม้ขยับร่างกายที่ไม่ล้าจากการทำงานหนักเมื่อวานย่ากำลังนั่งเป่าไฟหุงข้าวอยู่ตรงมุมครัวเล็กๆกลิ่นควันไม้ลอยบวน ต้นเองตื่นแล้วหรือย่าเอ่ยด้วยเสียงแหบพร่า ครับย่าวันนี้ผมจะรีบไปไซต์ก่อนเขาจะให้ผมช่วยยกของเพิ่ม ย่าหันมามองหลานด้วยสายตาอ่อนโยนแต่ในแววตานั้นเต็มไปด้วยความห่วงใยเธอรู้ดีว่าเด็กอายุเพียง12ปีไม่ควรต้องทำงานหนักขนาดนี้แต่ความจนบังคับให้ต้นน้ำต้องเติบโตเร็วกว่าที่ควร ต้นน้ำกินข้าวต้มกับปลาทูเค็มเล็กน้อยก่อนออกเดินทางเขามักเดินเท้าประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าจะถึงไซต์ก่อสร้างระหว่างทางเขามองเห็นเด็กวัยเดียวกันใส่ชุดนักเรียนสะพายกระเป๋าเดินไปโรงเรียนบางคนหัวเราะวิ่งเล่นพูดคุยกันอย่างสนุกสนานภาพนั้นทำให้ต้นน้ำรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกดทับอยู่ในอก เขาเองก็อยากมีชีวิตแบบนั้นอยากมีสมุดดินสออยากได้ยินเสียงคุณครูเรียกชื่อในห้องเรียนแต่ความฝันนั้นเหมือนอยู่ไกลเกินเอื้อม เมื่อถึงไซต์ก่อสร้างเสียงหัวหน้าคนงานตะโกนสั่งก้อง เฮ้ต้นน้ำรีบมาทางนี้ช่วยยกเหล็กไปกองตรงมุมโน่น เด็กชายรีบวิ่งไปตามคำสั่งเหงื่อเริ่มไหลตั้งแต่ยังไม่ทันสายเขาทำงานด้วยความขยันขันแข็งแม้จะเจ็บแขนเจ็บไหล่แต่ก็ไม่เคยบ่นความมานะอดทนทำให้คนงานหลายคนเอ็นดู ไอ้หนูเองยังเด็กทำไมถึงขยันนักวะชายวัยกลางคนถามระหว่างพัก ต้นน้ำยิ้มบางๆก็ถ้าผมไม่ทำยากกับน้องจะลำบากครับ คำตอบสั้นๆแต่หนักแน่นนั้นทำให้หลายคนเงียบไปเพราะพวกเขาเองก็รู้ดีว่าความจนคือสิ่งที่ผลักเด็กคนนี้ให้มาทำงานแทนที่จะได้ไปเรียน ช่วงบ่ายแดดร้อนจัดต้นน้ำกำลังหอบอิฐขึ้นทีละก้อนๆแขนเล็กๆสั่นเพราะแรงหมดแต่เขาก็ยังฝืนทำจนเสร็จเมื่อเสียงนกกระหวนเรียกใกล้ค่ำเขาจึงได้กลับบ้าน บ้านไม้เล็กๆของเขาเต็มไปด้วยกลิ่นอับจากความชื้นย่ากำลังกล่อมน้องชายตัวเล็กให้หลับต้นน้ำยิ้มบางๆก่อนนั่งลงข้างย่าเขาหยิบสมุดเก่าที่เก็บได้จากกองขยะขึ้นมาลายเส้นบิดเบี้ยวของตัวอักษรไทยคือสิ่งที่เขาพยายามเรียนรู้ด้วยตัวเอง ย่าถ้าผมตั้งใจอ่านเองผมจะเก่งเหมือนพวกเด็กที่ได้ไปโรงเรียนไหมครับ ย่ามองหลานด้วยแววตาสั่นไหวเธออยากตอบว่าได้สิแต่ลึกๆก็รู้ว่าความจริงนั้นโหดร้าย ต้นเอ๋ยไม่ว่าเองจะไปถึงไหนย่าก็ภูมิใจในตัวเองเสมอ คืนนั้นต้นน้ำหลับไปพร้อมความฝันว่าวันหนึ่งเขาจะได้ใส่ชุดนักเรียนสีขาวสะอาดเดินเข้าโรงเรียนเหมือนเด็กคนอื่นๆแต่ในอีกมุมหนึ่งของเมืองเดียวกันนั้นเองบนตึกสูงระฟ้าคุณปกรณ์นั่งอยู่ในห้องทำงานหรูหราท่ามกลางเอกสารกองโตเขาเป็นเจ้าของบริษัทก่อสร้างรายใหญ่มีทรัพย์สินมหาศาลแต่หัวใจกลับว่างเปล่าหลังจากภรรยาเก่าจากไปเขาก็ทุ่มเทชีวิตให้กับงานอย่างเดียว เขาไม่รู้เลยว่าเด็กชายที่กำลังดิ้นรนทำงานในไซต์ก่อสร้างหนึ่งนั้นคือสายเลือดแท้ๆของเขาเอง ชะตากรรมกำลังเดินเข้ามาใกล้ทีละก้าว เสียงรถหรูหราดังขึ้นพร้อมกับฝุ่นที่ลอยคลุ้งไปทั่วบริเวณไซต์ก่อสร้างรถเบนซ์สีดำมันเงาจอดสนิทตรงหน้าทางเข้าคนงานหลายคนหยุดมือหันไปมองด้วยความสงสัยและตื่นเต้นพวกเขารู้ดีว่าเจ้าของรถคันนี้คือใครคุณปกรณ์เจ้าของบริษัทก่อสร้างผู้มั่งคั่ง ชายวัย50ต้นๆก้าวลงจากรถด้วยท่าทางสุขุมสูทสีเข้มตัดเย็บประณีตตัดกับสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยฝุ่นดินความสง่างามของเขาทำให้ทุกสายตาจับจ้องหัวหน้าคนงานรีบวิ่งมาทักทาย สวัสดีครับท่านปกรณ์ไม่คิดเลยว่าจะลงมาตรวจไซต์ด้วยตัวเอง งานใหญ่แบบนี้ฉันก็ต้องมาดูเองบ้างสิเสียงของเขามีอำนาจและมั่นใจ ขณะเดินตรวจรอบๆคุณปกรณ์กวาดตามองเห็นภาพคนงานหลายสิบชีวิตทำงานอย่างเร่งรีบแต่สายตาของเขากลับหยุดลงที่เด็กชายร่างเล็กคนหนึ่งเด็กที่กำลังหอบทรายขึ้นรถเข็นด้วยเหงื่อท่วมตัว คุณปกรณ์ขมวดคิ้วเด็กอะไรตัวเล็กนิดเดียวทำงานหนักขนาดนี้ได้ยังไง ต้นน้ำไม่ทันสังเกตว่าใครกำลังมองเขาใช้แรงทั้งหมดที่มีดันรถเข็นไปตามพื้นครุขระเสียงหัวใจเต้นแรงเพราะเหนื่อยแต่เขายังคงกัดฟันทำต่อไป เด็กคนนี้เป็นใครทำไมถึงมาทำงานที่นี่คุณปกรณ์ถามหัวหน้าคนงาน อ๋อนั่นไอ้ต้นน้ำครับเจ้าหนี้กำพร้าแม่พ่อก็ทิ้งไปเหลือแต่ย่าแก่ๆเลยต้องทำงานเลี้ยงครอบครัว อายุเท่าไร12เองครับ คำตอบนั้นทำให้คุณปกรณ์นิ่งไปชั่วขณะเขามองใบหน้าของเด็กชายอย่างพิจารณาความรู้สึกบางอย่างแล่นเข้ามาในใจโดยไม่ทันตั้งตัวแต่เขาสลัดมันออกแล้วเดินต่อ ในช่วงพักกลางวันต้นนั่งกินข้าวกล่องเก่าของย่าเหมือนทุกวันแต่ครั้งนี้ต่างออกไปเขารู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังจ้องมองอยู่พอเงยหน้าขึ้นก็พบกับสายตาคมของคุณปกรณ์ กินข้าวแค่นั้นหรือคุณปกรณ์ถามเสียงเรียบ ต้นน้ำตกใจรีบยกมือไหว้ครับพอแล้วครับ เด็กอย่างเธอควรได้เรียนหนังสือไม่ใช่มาทำงานแบกหามแบบนี้ ต้นน้ำก้มหน้าลงไม่กล้าตอบเขารู้ดีว่าความจริงโหดร้ายกว่าคำพูดใดๆหัวหน้าคนงานรีบเข้ามาแก้สถานการณ์ท่านอย่าถือสาเลยครับไอ้ต้นมันขยันเกินวัย คุณปกรณ์พยักหน้าเบาๆแต่ในใจกลับรู้สึกแปลกประหลาด วันต่อมาฟ้าเปิดโล่งแต่ลมแรงกว่าปกติต้นน้ำยังคงทำงานไม่หยุดเขายกแผ่นไม้ขึ้นบนบ่าแต่เพราะแรงลมและความเหนื่อยล้าทำให้เขาเสียหลักหกล้มแผ่นไม้หนักๆหล่นลงเกือบทับตัว เฮ้ระวังคนงานร้องตะโกน คุณปกรณ์ที่บังเอิญอยู่ใกล้ๆรีบวิ่งเข้ามาช่วยเขาคว้าตัวเด็กชายออกจากจุดอันตรายได้ทันก่อนที่ไม้จะกระแทกพื้นเสียงดังสนั่น ต้นน้ำหอบหายใจถี่ใบหน้าเปรอะฝุ่นดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ ไม่เป็นไรใช่ไหมคุณปกรณ์ถามพลางมองเด็กตรงหน้าอย่างลึกซึ้ง คอครับขอบคุณครับต้นน้ำตอบเสียงสั่น สัมผัสสั้นๆระหว่างคนทั้งสองทำให้หัวใจของคุณปกรณ์สั่นไหวบางสิ่งบางอย่างในแววตาของเด็กชายคนนั้นทำให้เขารู้สึกคุ้นเคยราวกับเคยเห็นมาก่อน คืนนั้นเมื่อกลับถึงคฤหาสน์หรูคุณปกรณ์ไม่อาจลบภาพเด็กชายจากความคิดได้เขานั่งจิบไวน์ในห้องทำงานแต่ใจกลับว้าวุ่นทำไมเราถึงรู้สึกผูกพันกับเด็กคนนี้ขนาดนั้น เขาไม่รู้เลยว่าสายเลือดเดียวกันกำลังทำให้หัวใจของเขาเริ่มเปลี่ยนไปทีละน้อย วันต่อมาคุณปกรณ์สั่งให้หัวหน้าคนงานดูแลเด็กชายเป็นพิเศษ อย่าให้เขาทำงานหนักเกินไปเข้าใจไหม หัวหน้าคนงานพยักหน้าทั้งที่งงเพราะปกติท่านเจ้าของไม่เคยสนใจเรื่องเล็กๆแบบนี้ ต้นน้ำเองก็แปลกใจแต่ก็ไม่กล้าถามเขายังคงทำงานต่อไปด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความฝันอันเล็กๆเขาแค่หวังว่าจะมีใครสักคนมองเห็นคุณค่าของเขา เขาไม่รู้เลยว่าคนที่เริ่มมองเห็นนั้นคือพ่อแท้ๆของเขาเอง แดดยามบ่ายสาดแรงจนแทบจะแผดเผาผิวต้นน้ำยังคงทำงานไม่หยุดเขากำลังขนกระสอบปูนขึ้นไปบนชั้นสองของอาคารก่อสร้างใหม่เหงื่อหยดไหลลงมาตามแก้มและคอเสื้อเก่าที่ขาดตามรอยตะเข็บชุ่มไปด้วยเหงื่อ หัวหน้าคนงานตะโกนรีบหน่อยต้นงานวันนี้ต้องเสร็จก่อนค่ำครับต้นน้ำตอบพลางกัดฟันหอบกระสอบหนักขึ้นบันไดไม้ชั่วคราว ในขณะเดียวกันคุณปกรณ์ก็มาตรวจไซต์อีกครั้งคราวนี้เขาตั้งใจมาดูงานด้วยตนเองหลังจากเมื่อวานเกิดเหตุเกือบอันตรายกับต้นน้ำภาพเด็กชายยังติดอยู่ในใจเขาอย่างลึกซึ้ง ระหว่างที่เขาเดินดูรอบๆสายตาก็จับจ้องไปยังร่างเล็กที่กำลังแบกกระสอบขึ้นไปบนชั้นสองอย่างทุลักทุเลร่างกายเล็กเกินกว่าจะรับน้ำหนักนั้นได้แต่ต้นน้ำก็พยายามจนสุดกำลัง ทันใดนั้น เพลงงง เสียงไม้กระดานหักดังสนั่นต้นน้ำที่กำลังยืนบนบันไดเสียหลักกระสอบปูนหนักอึ้งหล่นทับตัวเขาก่อนที่ร่างเล็กๆจะร่วงลงมากระแทกพื้นเต็มแรง ไอ้ต้นคนงานหลายคนร้องพร้อมกัน คุณปกรณ์เบิกตากว้างรีบวิ่งไปยังที่เกิดเหตุโดยไม่สนว่าฝุ่นและปูนจะเปื้อนชุดสูทหรูเขาช่วยคนงานยกกระสอบออกจากตัวเด็กและช้อนต้นน้ำขึ้นมากับอก โทรเรียกรถพยาบาลเดี๋ยวนี้เสียงของเขาสั่นแต่เต็มไปด้วยอำนาจ ต้นน้ำหายใจหอบร่างกายเต็มไปด้วยรอยช้ำและบาดแผลเลือดซึมออกจากแขนขาเขาพยายามลืมตาขึ้นมองหน้าชายที่อุ้มเขาแววตาของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสับสน พอผมไหวครับไม่ต้องพาไปโรงพยาบาลก็ได้เสียงแผ่วเบาเล็ดลอดจากริมฝีปากเล็กๆเงียบไว้เถอะเด็กบ้าถ้าไม่ไปโรงพยาบาลจะตายเอานะคุณปกรณ์ตวาดแต่เสียงสั่นเครือจนฟังออกว่ามาจากความห่วงใย รถพยาบาลมาถึงและรีบพาต้นน้ำไปที่โรงพยาบาลคุณปกรณ์นั่งอยู่ข้างๆไม่ยอมปล่อยมือเด็กชายเขามองใบหน้าซีดเซียวและรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบความรู้สึกแปลกประหลาดที่ไม่เข้าใจทำไมเขาถึงเป็นห่วงเด็กคนนี้ขนาดนี้ทั้งที่เพิ่งรู้จักไม่นาน เมื่อถึงโรงพยาบาลแพทย์รีบเข้าตรวจอาการและทำแผลคุณปกรณ์ยืนมองผ่านกระจกเขาแทบจะกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ภาพเด็กชายที่นอนนิ่งบนเตียงทำให้เขารู้สึกเหมือนย้อนเวลากลับไปยังอดีตตอนที่เขาเคยมีลูกชายตัวเล็กๆที่หายไปจากชีวิต หลังการรักษาต้นน้ำนอนพักในห้องผู้ป่วยธรรมดาคุณปกรณ์นั่งอยู่ข้างเตียงไม่ยอมกลับไปที่บริษัทเขามองเด็กชายหลับตาพริ้มหัวใจของเขาเต็มไปด้วยคำถามมากมาย หัวหน้าคนงานว่ามาเยี่ยมแล้วพูดกับคุณปกรณ์เบาๆท่านจริงๆแล้วเรื่องของเด็กคนนี้น่าสงสารมากแม่เขาเสียไปหลายปีแล้ว ส่วนพ่อก็ไม่เคยโผล่มาดูดำดูดีคนแถวบ้านบอกว่าพ่อเป็นคนมีฐานะแต่เลิกกับแม่ไปตั้งแต่ยังหนุ่มๆคุณปกรณ์สะดุ้งเล็กน้อยคำว่าพ่อมีฐานะก้องอยู่ในหัวเขากำมือแน่นโดยไม่รู้ตัว ค่ำวันนั้นต้นน้ำค่อยๆลืมตาขึ้นเขามองเห็นชายแปลกหน้าที่นั่งเฝ้าอยู่ข้างเตียงตลอดเวลา คุณยังอยู่ที่นี่อีกเหรอครับ ใช่ฉันจะอยู่จนกว่าเธอจะหายดีคุณปกรณ์ตอบเสียงเรียบ ไม่ต้องหรอกครับผมไม่ใช่ใครสำคัญแค่เด็กคนงานธรรมดา คำพูดนั้นบาดลึกลงในใจคุณปกรณ์เขามองเด็กชายตรงหน้าอย่างเจ็บปวดเขาอยากพูดว่าไม่เธอไม่ธรรมดาเลยแต่เขายังไม่รู้ว่าความจริงคืออะไร หลังจากออกจากโรงพยาบาลคุณปกรณ์สั่งให้คนงานห้ามให้ต้นน้ำทำงานหนักอีกเขายังให้เงินช่วยค่ารักษาแต่เด็กชายก็ยังยืนยันว่าจะกลับไปทำงานเพื่อเลี้ยงย่าและน้อง เหตุการณ์เกือบเอาชีวิตครั้งนั้นทำให้สายสัมพันธ์บางอย่างเริ่มก่อตัวขึ้นโดยที่ทั้งคู่ยังไม่รู้ตัวและมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของความจริงที่กำลังรอคอยจะถูกเปิดเผย หลังจากอุบัติเหตุที่ไซต์ก่อสร้างคุณปกรณ์กลับมาที่คฤหาสน์แต่หัวใจกลับไม่เคยสงบเขาเอาแต่นึกถึงเด็กชายชื่อต้นน้ำตลอดเวลาภาพแววตาเศร้าๆและคำพูดที่ว่าผมก็แค่เด็กคนงานธรรมดายังคงก้องอยู่ในหัว คืนนั้นเขาเปิดตู้เอกสารเก่าๆที่เก็บไว้มานานหลายสิบปีเอกสารบางอย่างที่เขาไม่เคยอยากแตะต้องเกี่ยวกับหญิงสาวที่เขาเคยรักและจากไปโดยไม่หันกลับมาอีก พิมดาอดีตภรรยาที่เขาเคยปล่อยมือไปเพราะทิฐิและความทะเยอทะยานทางธุรกิจ มือใหญ่ๆของเขาสั่นไม่หยิบเอกสารทะเบียนสมรสเก่าๆขึ้นมามันถูกยกเลิกไปนานแล้วแต่ด้านหลังมีสำเนาใบเกิดของเด็กคนหนึ่งติดอยู่ ชื่อลูกต้นน้ำ ชื่อแม่พิมดา ชื่อพ่อปกรณ์ หัวใจของเขาแทบหยุดเต้นในวินาทีนั้น ไม่เป็นไปไม่ได้เสียงพึมพำแผ่วๆดังขึ้นในห้องทำงานเขารีบหยิบโทรศัพท์โทรหาคนสนิทที่ยังติดต่อกับชุมชนเก่าที่พิมดาเคยอยู่ ผลที่ได้ยิ่งตอกย้ำความจริงหลังจากพิมดาเสียไปหลายปี เด็กชายต้นน้ำก็อยู่กับย่าเพียงลำพังพ่อแท้ๆไม่เคยกลับมาหาเลยและคนนั้นก็คือเขาเอง รุ่งเช้าคุณปกรณ์ไปที่ไซต์ก่อสร้างอีกครั้งคราวนี้ไม่ได้มาตรวจงานแต่มาเพื่อหาคำตอบเขามองหาเด็กชายร่างเล็กที่กำลังยกอิฐทีละก้อนแม้ยังมีผ้าพันแผลตามแขนแต่ก็ยังฝืนทำงาน ต้นน้ำมานี่หน่อยเสียงทุ้มดังขึ้น เด็กชายหันมามองด้วยความตกใจไม่คิดว่าคุณปกรณ์จะเรียกตัวเองโดยตรงเขาเดินเข้ามาช้าๆพร้อมรอยยิ้มเกรงๆครับท่าน มีอะไรหรือครับ คุณปกรณ์มองใบหน้าเด็กชายใกล้ๆยิ่งเห็นชัดว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่คุ้นเคยโครงหน้ารูปตาเหมือนกับตัวเขาในวัยเด็ก แม่ของเธอชื่ออะไรเขาถามตรงๆ ต้นน้ำชะงักน้ำเสียงสั่นแม่ชื่อพิมดาครับแม่เสียไปนานแล้ว คุณปกรณ์เหมือนถูกฟ้าผ่ากลางใจเขาหลับตาลงพยายามกลั้นน้ำตาแต่ไม่อาจทำได้มือใหญ่กำแน่นจนเส้นเลือดปูด แล้วพ่อของเธอล่ะ ผมไม่รู้ครับย่าไม่เคยเล่าบอกแค่ว่าพ่อไม่อยากเจอผม คำพูดนั้นแทงลึกเข้าหัวใจของคุณปกรณ์เขาอยากตะโกนบอกว่าไม่ใช่นะพ่ออยากเจอพ่อเสียใจที่สุดในชีวิตแต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ เย็นวันนั้นคุณปกรณ์ไปหาย่าของต้นน้ำที่บ้านไม้เก่าๆเขาถอดสูทหรูออกแล้วก้าวเข้าไปอย่างสุภาพย่ามองด้วยความประหลาดใจเมื่อเห็นเศรษฐีใหญ่ผู้นี้มาเยือน คุณปกรณ์ฉันคิดแล้วว่าสักวันคุณต้องมาเสียงย่าพูดช้าๆแต่มั่นคง แม่ต้นน้ำเป็นลูกผมใช่ไหมเขาถามเสียงสั่น ย่านิ่งเงียบไปครู่ก่อนจะถอนหายใจยาวใช่เขาเป็นลูกแท้ๆของคุณพิมดารักคุณสุดหัวใจแต่คุณเลือกจากไปเพราะงานและเงินเธอไม่เคยบอกต้นน้ำเพราะไม่อยากให้เด็กเกลียดพ่อ น้ำตาของชายผู้มั่งคั่งไหลลงอาบแก้มเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีเขาทรุดนั่งลงกับพื้นไม้เก่าๆตรงหน้าหญิงชราความรู้สึกผิดถาโถมเข้ามา ฉันทำผิดมหันต์ปล่อยให้ลูกเติบโตอย่างลำบากเสียงเขาสั่นพร่า คืนนั้นคุณปกรณ์ตัดสินใจบอกความจริงกับต้นน้ำเด็กชายมองหน้าผู้ชายตรงหน้าด้วยความไม่เชื่อสายตา พ่อแท้ๆของเธอคือฉันเอง ต้นน้ำนิ่งงันไปชั่วครู่ก่อนจะส่ายหน้าแรงๆไม่จริงถ้าคุณเป็นพ่อจริงทำไมถึงทิ้งแม่ทำไมถึงไม่เคยมาหาผม คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดหัวใจคุณปกรณ์เขาพยายามจะอธิบายแต่เด็กชายวิ่งหนีออกจากบ้านทันทีน้ำตาไหลพราก คืนนั้นต้นน้ำเดินไปตามถนนลูกรังมองขึ้นฟ้าสีดำที่มีเพียงดวงดาวเล็กๆเขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายความฝันที่ว่าอยากมีพ่อแม่เหมือนเด็กคนอื่นกลับกลายเป็นฝันร้ายพ่อแท้ๆคือคนที่ทอดทิ้งเขาและแม่มาตลอด แต่ในอีกมุมหนึ่งคุณปกรณ์ยืนมองจากไกลๆน้ำตาขอบตาเขารู้ดีว่าต้องใช้เวลาและการพิสูจน์ไม่ใช่เพียงคำพูดถึงจะได้หัวใจของลูกชายกลับมา เช้าวันใหม่พระอาทิตย์ขึ้นท่ามกลางท้องฟ้าที่สดใสบ้านไม้เก่าๆของย่าถูกแทนที่ด้วยบ้านใหม่หลังเล็กแต่แข็งแรงสร้างขึ้นด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณปกรณ์และลูกน้องที่สมัครใจช่วยเหลือภายในบ้านมีกลิ่นหอมของดอกไม้ที่เด็กๆนำมาปักแจกันเสียงหัวเราะของต้นน้ำกับน้องชายก้องกังวานไปทั่ว หลังจากวันที่ความจริงถูกเปิดเผยโลกทั้งใบของต้นน้ำก็เปลี่ยนไปเขาไม่ใช่เพียงเด็กกรรมกรตัวเล็กๆอีกแล้วแต่กลายเป็นลูกชายของมหาเศรษฐีใหญ่ที่ชื่อปกรณ์แม้จะเปลี่ยนสถานะแต่หัวใจของเขายังคงเรียบง่ายและอบอุ่นเหมือนเดิม คุณปกรณ์ยืนมองลูกชายที่กำลังนั่งสอนน้องเขียนหนังสือใบหน้าของชายผู้เคยแข็งกร้าวเต็มไปด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนแววตาที่เคยหม่นหมองกลับสว่างสดใสเพราะหัวใจของเขาได้เจอสิ่งที่ตามหามาตลอดชีวิตครอบครัว ต้นน้ำเขาเอ่ยเรียก เด็กชายเงยหน้าขึ้นครับคุณพ่อ คำว่าพ่อทำให้ปกรณ์รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนน้ำตาในดวงตาใหญ่โตที่ไม่เคยมีใครคิดว่าจะร้องไห้ง่ายเช่นนี้เขาเดินเข้าไปกอดลูกชายแน่นกลิ่นเหงื่อผสมดินฝุ่นของต้นน้ำกลับทำให้เขารู้สึกอบอุ่นยิ่งกว่ากลิ่นหอมของไวน์ราคาแพงหรือเสื้อผ้าหรูใดๆย่ายืนมองภาพนั้นอยู่เงียบๆหัวใจเธอเต็มไปด้วยความโล่งงอกหลังจากที่เลี้ยงดูหลานด้วยความยากลำบากมาตลอดวันนี้หลานมีพ่อคอยโอบอุ้มแล้ว หลายเดือนต่อมา ต้นน้ำได้เข้าเรียนที่โรงเรียนประจำจังหวัดอย่างที่เขาเคยใฝ่ฝันวันแรกที่เขาสวมชุดนักเรียนสีขาวสะอาดใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมาเขามองกระจกเห็นตัวเองในภาพที่ไม่คิดว่าจะเป็นจริง คุณปกรณ์ไปส่งลูกด้วยตัวเองคนรอบข้างต่างตกตะลึงเมื่อเห็นมหาเศรษฐีใหญ่จับมือเด็กชายเดินเข้าประตูโรงเรียนอย่างภาคภูมิ พ่อครับผมจะตั้งใจเรียนให้ดีที่สุด พ่อเชื่อในตัวลูก คำพูดสั้นๆแต่เต็มไปด้วยพลังใจต้นน้ำหันกลับไปยิ้มให้พ่อก่อนวิ่งเข้าไปในห้องเรียนเสียงเด็กๆต้อนรับเพื่อนใหม่ดังขึ้นเหมือนบทเพลงแห่งความหวัง เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วต้นน้ำค่อยๆปรับตัวกับชีวิตใหม่แม้จะยังมีคนบางกลุ่มมองเขาด้วยสายตาแปลกๆเพราะรู้ว่าเขาเคยเป็นเด็กกรรมกรแต่เขาก็ไม่เคยอายเขากลับภูมิใจในอดีตเพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาเข้มแข็ง ทุกเย็นหลังเลิกเรียนเขาจะกลับบ้านไปหาย่าและน้องชายพวกเขานั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาคุณปกรณ์แม้งานยุ่งแต่ก็มักพยายามกลับมาให้ทันมื้อเย็นเสมอบทสนทนาบนโต๊ะอาหารเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะที่บ้านนี้ไม่เคยมีมาก่อน คืนหนึ่งขณะที่ดวงดาวเต็มท้องฟ้าต้นน้ำนั่งเขียนบันทึกลงในสมุดเก่าเขาเขียนว่า ครั้งหนึ่งผมเคยคิดว่าผมเป็นเพียงเด็กจนๆที่ไม่มีอนาคตแต่วันนี้ผมรู้แล้วว่าความรักของครอบครัวต่างหากที่ทำให้คนเรามีคุณค่าไม่ว่าเราจะเกิดมาในสถานะใดหากมีความรักและความเข้าใจเราก็สามารถสร้างชีวิตใหม่ได้เสมอ เขาหันไปมองย่าที่หลับอยู่และน้องชายที่กอดตุ๊กตาเก่าๆยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าเล็กๆของเขา ต้นน้ำรู้แล้วว่าต่อให้วันหนึ่งเขาจะเติบโตไปเป็นใครก็ตามเขาจะไม่มีวันลืมจุดเริ่มต้นและจะใช้ชีวิตเพื่อดูแลคนที่เขารักเหมือนที่พวกเขาเคยดูแลเขามาตลอด บทสรุป เรื่องราวของเด็กชายกรรมกรเล็กๆได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนมากมายคุณปกรณ์เองก็เปลี่ยนแปลงไปจากเศรษฐีผู้เย็นชากลายเป็นพ่อที่อบอุ่นและหัวหน้าที่เข้าใจหัวใจของลูกน้องมากขึ้น ชีวิตใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วสำหรับต้นน้ำครอบครัวและคุณปกรณ์ และครั้งนี้เป็นการเริ่มต้นที่เต็มไปด้วยความรักความหวังและคำสัญญาว่าพวกเขาจะไม่ทอดทิ้งกันอีกต่อไป